ครับข้อนี้ก็เป็นข้อสอบ โอเน็ต นะครับ ปี ห้าสาม นะครับ นะซึ่งเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของมุมนะครับ โจทย์บอกว่าจากรูปที่กำหนดข้อใดถูกต้อง นะครับเขาก็มีรูปให้เรานะครับ มีตัวอักษรภาษาอังกฤษ มี choice อยู่สี่ choice นะครับ นะโจทย์บอกว่าข้อไหนถูก นะครับ นักเรียนดูครับข้อที่หนึ่ง ซี โอ เอฟ ซี โอ เอฟ คือมุมไหน ซี โอ เอฟ ก็คือมุมนี้นะครับ มุมนี้ที่ครูขีดไว้ ซี โอ เอฟ แขนของมุมคือเส้นนี้นะครับ ซี โอ เอฟ นะครับ ซี โอ เอฟ ใหญ่กว่า เอ โอ ดี เอ โอ ดี ก็คือเส้นนี้ครับ เอ โอ ดี ก็เป็นมุมเดียวกันเขาบอกว่าใหญ่กว่า นะข้อนี้ก็ไม่ถูก นะครับ ช้อยข้อสองเขาบอกว่า บี โอ อี บี โอ อี ก็คือมุมนี้นะครับตะกี้นี้เล็กกว่า เอ โอ ดี เล็กกว่า เอ โอ ดี ก็มุมนี้ครับ เอ โอ ดี เนี่ยมุม เอ โอ ดี เล็กกว่าได้ไงเท่ากันนะครับเขาบอกเล็กกว่าก็ผิด นะครับ ช้อยที่สามบอกว่า เอ โอ ดี เอ โอ ดี ก็คือมุมนี้นะครับมุมนี้มุม เอ โอ ดี เนี่ยมุมนี้ ไม่เท่ากับ นะไม่เท่ากับ บี โอ อี คืออันนี้นะครับ บี โอ อี เนี่ยเส้นครูลากมานะไม่เท่าเขาบอกไม่เท่าเนี่ยผิดแล้ว นะ แล้วก็ยังไม่เท่ากับ ซี โอ เอฟ ด้วย ซี โอ เอฟ ก็คือมุมเดิมมุมเดิมนี่แหละครับ นะเขาบอกไม่เท่าฉะนั้นช้อยเนี่ยผิด นะ ส่วนช้อยที่สี่นะครับ เอ โอ ดี คือมุมนี้นะครับ เอ โอ ดี มุมเนี้ย นะมุมนี้มุมนี้ เอ โอ ดี นะครับ เท่ากับ บี โอ อี บี โอ อี เท่ากับสามมุมนี้นะครับเท่ากันแล้วก็ C เท่ากับ C ด้วย ซี โอ เอฟ นะครับเท่ากับสองตัวนี้ด้วย นะครับ ช้อยที่ถูกต้องก็คือข้อ ข้อสี่นะครับถูกต้อง